สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนจะมาเกาะติดตาชั่งนะครับบวกกระแสเรทในมวยไทยเจ็ดสีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่สามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรทนะครับมาฝากแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับ และสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับที่ชอบการลงทุนนะครับชอบลุ้นชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับ แอท พี เค สองสี่ พักยกระบบใหม่มีครบทุกกีฬาลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงบริการดี แอท พี เค สองสี่ ครับ เราจะมาเริ่มการเกาะติดตาชั่งกันเลยนะครับโดยที่ผมจะเริ่มไปที่ศึกมวยดีวิถีไทยก่อนนะครับหลังจากนั้นก็จะตามด้วยมวยไทยเจ็ดสีเลยนะครับมาเริ่มกันที่ศึกมวยดีวิถีไทยนะครับวันนี้ศึกมวยดีวิถีไทยนะครับจะเริ่มทำการแข่งขันเร็วกว่าปกตินะครับวันนี้จะเริ่มทำการแข่งขันเวลา สิบนาฬิกาตรงนะครับเนื่องจากว่าเวลา สิบสองนาฬิกานะครับทางช่อง พี พี ที วี สามสิบหก นะครับต้องติดภารกิจนะครับถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชียนะครับทำให้มวยดีวิถีไทยนะครับจึงต้องขยับเวลาเลื่อนเวลามาชกเร็วกว่าปกติสองชั่วโมงนะครับสัปดาห์นี้เพียงสัปดาห์เดียวนะครับสัปดาห์นี้จะเริ่มทำการแข่งขันเวลา สิบนาฬิกาตรงนะครับณเวทีจิตรเมืองนนท์นะครับหยกขาวบ็อกซิ่งสเตเดียมนะครับแล้วก็ทำการถ่ายทอดสดผ่านช่อง พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก มาให้แฟนมวยได้ลุ้นกันทางบ้านด้วยนะครับมาเริ่มที่คู่ที่หนึ่งเลยนะครับคู่ที่หนึ่งของทางด้าน มวยดีวิถีไทยนะครับ คู่ที่หนึ่งนะครับฝ่ายแดงคือหยกบูรพานะครับสสมานิชนบุรีนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับขาวผ่อง ลูกเจ้าพ่อพญาเสือนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับศึกมวยดีวิถีไทยนะครับวันนี้เริ่มทำการแข่งขันเวลา สิบนาฬิกาตรงนะครับการชั่งน้ำหนักของศึกมวยดีวิถีไทยนะครับก็เริ่มทำการชั่งตั้งแต่เมื่อวานช่วงเย็น สิบแปดนาฬิกานะครับของวันที่สองนะครับวันเสาร์ที่สอง กันยายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ สิบแปดนาฬิกาตรงนะครับเมื่อวานนี้ทำการชั่งน้ำหนักของมวยดีวิถีไทยนะครับวันนี้ก็น้ำหนักของนักมวยก็สบายๆนะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับเมื่อวานนี้นะครับเหยียบตาชั่งก็ หนึ่งร้อยสิบแปดจุดห้า ร้อยจุดห้านะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินขาวผ่องนะครับมาหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับคู่นี้ความสูงความยาวก็ทางด้านฝ่ายแดงนะครับหยกบุรพาจะดูลอยกว่านิดๆนะครับหยกบุรพานะครับก็เป็นนักชกจากจังหวัดชลบุรีนะครับก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ผู้กององค์ตมนะครับเป็นมวยขวาประเภทครบเครื่องนะครับจังหวะฝีมือนะครับล่าสุดก็มาชกไว้ที่ศึกจิตเมืองนนท์นะครับชนะนอกยกที่หนึ่งกิมเชียงเดชฤทธิ์มวยไทยนะครับวันนั้นชกเป็นคู่ที่ห้านะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับขาวผ่องลูกเจ้าพ่อพญาเสือนะครับก็ชื่อเก่าก็ขาวผ่องเล็กลูกเจ้าพ่อพญาเสือนะครับเป็นนักชกจากจากเพชรบุรีนะครับวัย ยี่สิบเจ็ด ปีเลยนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ลูกพ่อพญาเสือนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับประเภทจังหวะฝีมือนะครับเก๋ากระดูกดีนะครับล่าสุดนะครับชกไว้ที่ ราชดำเนินนะครับศึกมวยไทยมรดกคนไทยนะครับชนะคะแนนทางด้านเมืองอุบลนะครับสมีชัยนะครับก็เดือนเมษายนปีหกหกเดือนสี่นะครับเดือนต้นปีที่ผ่านมานะครับนัดนี้ก็เท่ากับว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเรือเวทีไปประมาณห้าเดือนนะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับ ชกชั่วโมงการชกนะครับสถิติการชกของทางด้านฝ่ายแดงหยกบุรพานี่ชกมาน้อยนะครับสถิติการชกมวยแค่แปดไม่ถึงสิบไฟด้วยนะครับแต่ว่าได้เคลื่อนไหวร่างกายไฟล่าสุดไปแล้วโชว์ฟอร์มไว้สวยนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับขาวผ่องนี่กระดูกดีนะครับแต่ว่าชกไว้ล่าสุดก็เดือนเมษายนเลยนะครับก็ถือว่าเรือเวทีไปประมาณห้าเดือนนะครับ กระดูกดีอยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับร่างกายดีอยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเลทหลังจากชั่งนะครับเลทเลทเลทไม้แรกนะครับของวันนี้นะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับหยกบุรพาเป็นต่อเจ็ดสี่นะครับวันนี้ก็ยังชอบไปที่หยกบุรพานะครับสสมานิชนบุรีนะครับ ก็ดูว่าได้มาโชว์ฟอร์มไว้แล้วหนึ่งไฟนะครับร่างกายดูดีกว่าถึงแม้ว่ากระดูกมวยอาจจะดูเป็นรองนะครับแต่ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับหยกบุรพาสสมานิชนบุรีนะครับเลท ไม้แรกนะครับของวันนี้เปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงหยกบุรพาเจ็ดสี่มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับหยกบุรพาสสมานิชนบุรีครับ มาถึงคู่ที่สองนะครับฝ่ายแดงก็คือสายนครนายกหนุ่มสารยานะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินศรีธนนชัยสุจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับเมื่อวานนะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับ มาเหยียบตาชั่งก็หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินศรีธนนชัยมา หนึ่งร้อยสิบสองจุดสอง ลดจุดสองนะครับคุณในความสูงความยาวก็ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับสีสายนครนะครับจะดูเหลื่อมๆนะครับเลทไม้แรกของวันนี้นะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงสายนครเป็นต่อสิบเก้าเคยแพ้มาหนึ่งครั้งนะครับก็ ช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับก็หลายเดือนที่ผ่านมานะครับวันนี้ผมดูว่าหลังจากที่แพ้มาแล้วทางด้านฝ่ายแดงก็ฟอร์มเริ่มที่จะดีนะครับแล้วก็สรีระส่วนสูงก็ได้ลอยกว่าได้สูงกว่าวันนี้น่าจะแก้แค้นได้สำเร็จนะครับเลทไม้แรกนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงสายนครเป็นต่อสิบเก้าก็มองอยู่ที่มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับสายนครนายกหนุ่มสารยานะครับวันนี้น่าจะแก้แค้นได้สำเร็จนะครับ คู่ที่สามนะครับรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือแสนเก่งโรงเรียนผู้วิทยานะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเป็นทางด้านเหินออโต้ อาร์ วัน นะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ต่อหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์นะครับฝ่ายแดงต่อน้ำหนักให้กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินสองปอนด์นะครับ เมื่อวานนะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับแสนเก่งก็มา หนึ่งร้อยสิบสองจุดสอง ลดจุดสองนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินเหินมาหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับคู่นี้ความสะความสูงความยาวนี่ถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับปัดหัวตัวเท่านะครับ เลทไม้แรกในวันนี้นะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงแสนเก่งโรงเรียนผู้วิทยาเป็นต่ออยู่ในราคาห้าต่อสี่นะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับก็น่าจะมาเข้าเวรแทนนะครับเดิมทีขึ้นรายการไว้เป็นทางด้านเดชพานุแสนเก่งจะชกชกกับเดชพานุนะครับแต่ว่าปรับเปลี่ยนล่าสุดเป็นทางด้านเหินนะครับได้เปรียบน้ำหนักสองปอนด์การเตรียมตัวเป็นรองนะครับเพราะว่ามาเข้าเวรแทนนะครับ แฝดพี่นะครับแฝดพี่ของทางด้านแสนเก่งนั่นก็คือแสนไก่ก็เคยเอาชนะเหินตัวนี้มาแล้วนะครับวันนี้ก็ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับแสนเก่งนะครับโรงเรียนผู้วิทยาวันนี้น่าจะเอาชนะคะแนนทางด้านเหินออโต้อาร์วันไปได้แบบสนุกเลยนะครับเลทเลทไม้แรกนะครับเปิดที่ฝ่ายแดงแสนเก่งโรงเรียนผู้วิทยาเป็นต่อห้าสี่ก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับแสนเก่งโรงเรียนผู้วิทยาครับ มาถึงคู่ที่สี่นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงนะครับลูกนิมิตหนุ่มบางกระดีส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับนาวาเอกสอสมหมายนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์นะครับเมื่อวานทางด้านฝ่ายแดงนะครับลูกนิมิตมาหนึ่งร้อยสามสิบสองลดหนึ่งปอนด์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนาวาเอกมาหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับคู่นี้ความสูงความยาวนี่ใกล้เคียงกันเลยนะครับปาดหัวตัวเท่านะครับแต่ว่าเรทนะครับเรทหลังเรทไม้แรกของวันนี้นะครับเปิดที่ฝ่ายแดงลูกนิมิตเป็นต่อ ห้าสาม เลยนะครับเรทราคานี้ผมดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเรทไม่ค่อยสวยไม่ค่อยสู้สักเท่าไหร่นะครับเนื้อตัวก็ดูซุบๆไปนะครับเนื้อตัวของทางด้านฝ่ายแดงนะครับลูกนิมิตดูดีกว่านะครับวันนี้ลูกนิมิตเรทเรทก็สวยกว่าเรททางด้านฝ่ายน้ำเงินไม่ค่อยสู้นะครับวันนี้เนื้อตัวลูกนิมิตก็สวยกว่าแล้วก็ที่สำคัญลูกนิมิตก็เคยเอาชนะมาแล้วหนึ่งครั้งด้วยนะครับวันนี้เรทไม้แรกนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงลูกนิมิตหนุ่มบางกะดีห้าสามวันนี้ก็ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับลูกนิมิตหนุ่มบางกะดีน่าจะย้ำแค้นอีกครั้งครับเนื้อตัวสวยกว่าครับ มาสรุปทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของมวยดีวิถีไทยในวันนี้นะครับคู่ที่หนึ่งนะครับคู่ที่หนึ่งเลยเปิดเจ็ดสี่อยู่ที่ฝ่ายแดงหยกบุรพาสสมณิชนบุรีนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงหยกบุรพาสสมณิชนบุรีนะครับคู่ที่สองนะครับเลทเปิดสิบเก้าอยู่ที่ฝ่ายแดงสายนครนายกหนุ่มสารยานะครับก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับสายนครนายกหนุ่มสารยานะครับวันนี้น่าจะแก้แค้นได้สำเร็จคู่ที่สามรองคู่เอกนะครับเดชเปิดห้าสี่อยู่ที่ฝ่ายแดงแสนเก่งโรงเรียนผู้วิทยานะครับวันนี้ก็ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับแสนเก่งโรงเรียนผู้วิทยาและคู่ที่สี่คู่เอกนำรายการนะครับเดชเปิดห้าสามเลยนะครับอยู่ที่ฝ่ายแดงลูกนิมิตหนุ่มบางกระดีนะครับก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับลูกนิมิตหนุ่มบางกระดีเนื้อตัวมาสวยกว่าครับสำหรับมวยชอบหนึ่งตัวของมวยดีวิถีไทยในวันนี้ก็มองไปที่คู่ที่สามนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับแสนเก่งโรงเรียนผู้วิทยาครับ มาต่อกันที่มวยไทยเจ็ดสีนะครับเริ่มทำการแข่งขันเวลาเดิมนะครับ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับฝ่ายแดงก็คือวาวานกเขากมสิบเอ็ดนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสายลุง เอส พี กันศาสตร์แปะมินบุรีนะครับพิกัดก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้าทั้งคู่นี่มาหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับคู่นี้ความสูงความยาวก็ใกล้เคียงปัดหัวตัวเท่าเลยนะครับฝ่ายแดงวาวานี่เป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์นะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ลูกมะขามหวานนะครับมีเฮียเบี้ยวทองอินแม่นสอนนารานะครับเป็นหัวหน้าคณะมีเสียนขาวบุญชาญเพชรฤทธิ์นะครับให้การสนับสนุนเป็นมวยซ้ายครบเครื่องนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงนะครับดักเตะดักแทงวงในไล่แขนขวางค้ำแทงรุนแรงนะครับหลักเหลี่ยมดีหมัดศอกคมสามฟอร์มล่าสุดชนะสองไฟต์สะดุดแพ้หนึ่งไฟต์ล่าสุดนี่แพ้คะแนนเพชรสมหมายตุลาหนึ่งเก้าที่เวทีราชดำเนินนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสายรุ้งนี่เป็นนักชกจากจังหวัดกระบี่นะครับมาทำการฟิตซ้อมอยู่ที่สอโชคมีชัยนะครับมีเสียตู่สอโชคมีชัยนะครับสุรกิจมิ่งเมืองดูแลนะครับแล้วก็มีเสียแปะมินบุรีนะครับสมบัติจันทบุตรนะครับให้การสนับสนุนเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องสาดแข้งต่อยหมัดปั้มเตะรุนแรงนะครับสามฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับก็มี ชนะสองไฟต์แล้วก็สะดุดแพ้หนึ่งไฟต์เช่นเดียวกันนะครับฟอร์มนี้ใกล้เคียงกันเลยนะครับล่าสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ชนะคะแนนแมนซิเจนิมที่เวทีตะวันนามานะครับก็ถือว่า ฟอร์มใกล้เคียงกันนะครับ คู่นี้เลทหลังจากชั่งนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับสายลุงเป็นต่ออยู่ในราคาสามต่อสองนะครับวันนี้ก็มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับสายลุง เอส พี กันศาสตร์แปะมีนบุรีนะครับฟอร์มใกล้เคียงกันนะครับแต่ชอบไปที่ความหลากหลายของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับสายสายลุง เอส พี กันศาสตร์แปะมีนบุรีนะครับวันนี้น่าจะเอาชนะคะแนนวาวานกเขากมสิบเอ็ดไปได้แบบสนุกครับเลทหลังชั่งเปิดอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินสายลุงสามสองนะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับสายลุง เอส พี กันศาสตร์แปะมีนบุรีครับ มาถึงคู่ที่สองนะครับฝ่ายแดงก็คืออำนาจเดชสิทธินายกโมดนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับซัมป่างามปอประมุขพิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงอำนาจเดชมาหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินซัมป่างามมาหนึ่งร้อยสิบหกลดหนึ่งปอนด์นะครับลดหนึ่งปอนด์แต่ลดลดไม่นานนะครับเหมือนเป็นน้ำหนักปล่อยๆมานะครับ ความสูงความยาวก็ใกล้เคียงกันนะครับปาดหัวตัวเท่านะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับอำนาจเดชนี่เป็นนักชกจากนครศรีธรรมราชนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่สภูมิพัฒน์นะครับมีพันตำรวจโทสมพรภูมิพัฒน์นะครับเป็นคนดูแลนะครับแล้วก็มีนายกโมดนะครับให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยขวาเข่าในเหนียวนะครับสัดแข้งต่อยหมัดนะครับวงในปั้มตีแข็งแกร่งบู๊ดุดันนะครับสามฟอร์มล่าสุดนะครับก็ถือว่ายังสะดุดสะดุดอยู่นะครับแพ้สองไฟแล้วก็ยกเลิกการตัดสินหนึ่งไฟนะครับล่าสุดนะครับยกเลิกการตัดสินนะครับในการชกกับวันชัยน้อยสิงห์ป่าปากน้อยที่เวทีช่องเจ็ดสี่นะครับเนื่องจากว่าชกไม่ครบห้ายกนะครับกรรมการดูยกผิดนะครับจึงต้องยกเลิกการตัดสินไปนะครับก็ถือว่าฟอร์มยังสะดุดสะดุดอยู่นะครับยังไม่ชนะใครสามไฟล่าสุด ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสัมปางามนี่เป็นนักชกจากจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ปประมุขนะครับมีนายกประมุขโรจนะตันนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสาวชะโงกนะครับจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับเป็นผู้จัดการเป็นมวยขวานะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับเตะขวาต่อยขวานะครับเตะหนักต่อยแรงนะครับอาวุธหนักแรงต้นๆอันตรายนะครับลุ้นนับลุ้นน็อกได้นะครับวงในก็มีไล่แขนปั้มตีสู้นะครับสามฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่าย ทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับก็แพ้หนึ่งไฟแล้วก็ชนะสองไฟเลยนะครับล่าสุดนี้ชนะน็อกยกที่สาม ชนะน็อกยกที่สองนะครับปืนศักโยธินนะครับในศึกก้าวมวยดีวิถีไทยนะครับสองไฟล่าสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ต้องบอกว่าประเภทน็อกคู่ต่อสู้มาทั้งสองไฟเลยนะครับก็ถือว่าเป็นอาวุธหนักแรงต้นๆอันตรายลุ้นนับลุ้นน็อกเลยนะครับคู่นี้ก็ต้องบอกว่าต่างศึกต่างสายนะครับทางด้านฝ่ายแดงนี่ชกอยู่สายศึกเกียรติเพชรอยู่แล้วนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินมาเยือนนะครับเนื่องจากว่าชกที่เวทีจิตเมืองนนท์เป็นประจำนะครับแต่ว่าฟอร์มนี่สวนทางกันทางด้านฝ่ายน้ำเงินฟอร์มจะดูดีกว่าแล้วก็ต้นๆถือว่าอันตรายลุ้นนับลุ้นน็อกได้เลยนะครับเลทหลังชั่งนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับอำนาจเดชสิทธินายกโมดนะครับเป็นต่อสามสองนะครับเจ้าบ้านเจ้าถิ่นต้นๆไม่พลาดโดนหมัดโดนศอกรับหล่นไปก่อนไปปลายดูหลากหลายกว่าครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับอำนาจเดชสิทธินายกโมดครับ มาถึงคู่ที่สามนะครับซึ่งเป็นรองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือดากี้นกเขากมสิบเอ็ดส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเอ็กตร้าเพชรชมพูนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์เมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงดากี้มา หนึ่งร้อยสี่สิบจุดแปด ลดจุดแปดนะครับจุดแปดต้องบอกว่าลดเสร็จเป็นคนสุดท้ายเลยนะครับทางด้านฝ่ายแดงดากี้ก็ถือว่าน้ำหนักนี้น่าจะตึงๆอยู่พอสมควรเลยนะครับถือว่าน้ำหนักบีบๆอยู่พอสมควรส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเอ็กตร้านะครับมาหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับคู่นี้ความสูงความยาวนี่ถือว่าใกล้เคียงกันปาดหัวตัวเท่านะครับ ดากี้นะครับเป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยลูกมะขามหวานนะครับมีทางด้านเฮียเบี้ยวทองอินแม่นสอนนารานะครับเป็นคนดูแลนะครับแล้วก็มีเสี่ยนกเขาบุญชัยเพชรฤทธิ์นะครับให้การสนับสนุนเป็นมวยขวาเข่าล้วนๆเลยนะครับเปิดเกมนะครับเดินปั้มจับตีคว้าคอล็อกลัดตีเนี่ยแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊ดุดันนะครับแต่ว่าช่วงหลังร่างกายไม่ดีนะครับฟอร์มไม่ดีเลยนะครับสามฟอร์มหลังสุดนี่แพ้รวดทั้งสามไฟต์นะครับแล้วก็ที่สำคัญเป็นการแพ้น็อกทั้งสิ้นเลยนะครับต้องบอกว่าทางด้านฝ่ายแดงดากี้นี่ไม่ชนะใครมาปีเศษๆแล้วนะครับถ้าถอยหลังไปไฟที่ดากี้ชนะคะแนนคู่ต่อสู้มาก็ต้องถอยไปเดือนสิงหาคมปีหกห้าปีเศษๆแล้วนะครับไฟนั้นพลิกชนะทางด้านทางด้านก้องศึกนะครับสวนหลวงลดยกมานะครับแล้วก็ยังไม่ชนะใครมาปีเศษๆแล้วนะครับก็ดูว่าร่างกายไม่ค่อยดีนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเอ็กตร้านะครับเป็นนักชกจากอุดรธานีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยประกรณ์พรสุรินทร์นะครับมีนายกพรชัยมุ่งเจริญพรนะครับเป็นผู้จัดการเป็นมวยขวาประเภทครบเครื่องสูงยาวสาดแข้งต่อยหมัดไร้แขนขวางค้ำแทงรุนแรงนะครับหมัดศอกคมนะครับแต่ว่าร่างกายก็ใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าร่างกายของทางด้านฝ่ายน้ำเงินอาจจะดูดีกว่านิดๆนะครับเพราะว่า สามไฟหลังสุดยังมีชนะหนึ่งไฟนะครับโดยที่สามไฟหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับชนะหนึ่งไฟแล้วก็สะดุดแพ้สองไฟนะครับล่าสุดก็แพ้คะแนนลุ่งแสงตะวันสอภาราชที่เวทีราชดำเนินนะครับคู่นี้ต้องบอกว่าฟอร์มไม่ค่อยดีด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับเรทหลังจากชั่งนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับดากี้นกเขากมสิบเอ็ดนะครับเป็นต่ออยู่ในราคาห้าต่อสี่นะครับเวทพิกัดปล่อยๆของทางด้านฝ่ายแดงดากี้อาจจะดูดีกว่านะครับแต่ว่าร่างกายผมมองว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินร่างกายดูดีกว่าด้วยนะครับเพราะว่ายังฟอร์มหลังๆนี่ยังมีชนะบ้างนะครับส่วนทางด้านฝ่ายแดงดากี้นี่ไม่ชนะใครมาปีกว่าแล้วนะครับไฟนี้จะแจ้งเกิดได้หรือเปล่าต้องดูนะครับแต่ร่างกายทางด้านฝ่ายน้ำเงินผมมองดูดีกว่านะครับเรทหลังชั่งนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงดากี้นกเขากบสิบเอ็ดเป็นต่อห้าสี่คู่นี้อยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเอ็กตร้าเพชรชมพูดูว่าร่างกายดูดีกว่าครับ มาถึงคู่ที่สี่นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรสมานสอสมานกาเมนส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับดีเซลเล็กบิวเจซีนะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์เมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงเพชรสมานมาหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินดีเซลเล็กนะครับมาหนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดสองลดจุดสองนะครับคู่นี้ความสูงความยาวนี่ ดูว่าใกล้เคียงกันนะครับ ฝ่ายแดงนะครับเพชรสมานนี่เป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์นะครับเที่ยวนี้ไปฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยลูกมะขามหวานนะครับมีเฮียเบี้ยวทองอินแม่นสอนนารานะครับดูแลนะครับแล้วก็มีเสียสมานบุญยอนะครับเป็นผู้จัดการนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องเลยนะครับหลักเหลี่ยมดีเตะซ้ายต่อยซ้ายดักเตะดักแทงนะครับ อาวุธเร็วหลักเหลี่ยมดีหมัดศอกคมนะครับกระดูกดีนะครับปะทะกับเบอร์ดีๆมาเยอะเลยนะครับสามฟอร์มล่าสุดนี้ต้องบอกว่าสดเลยนะครับชนะรวดทั้งสามไฟล่าสุดก็ชนะคะแนนเดโชปอบริลักษ์ที่เวทีช่องเจ็ดสีแห่งนี้นะครับซึ่งก็ดูว่าร่างกายช่วงหลังๆฟอร์มสดนะครับแต่ว่าการเคลื่อนไหวชกไม่ค่อยต่อเนื่องนะครับก็ไฟที่ชนะเดโชไว้ล่าสุดก็เดือนมีนาคมปีหกหกต้นปีที่ผ่านมานะครับไฟนี้ก็เท่ากับว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับเหลือเวทีไปประมาณหกเดือนเลยนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับดีเซลเล็กนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดตรังนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับมีเสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับเป็นผู้จัดการนะครับเป็นมวยขวานะครับครบเครื่องเปิดเกมสัตว์แข้งต่อยหมัดตีนหน้าแรงนะครับล็อกลัดตีเหนียวแน่นหมัดศอกคมหลักเหลี่ยมดีฟอร์มสดไม่แพ้กันนะครับสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ชนะรวดทั้งสามฝ่ายเช่นเดียวกันนะครับล่าสุดก็ชนะน็อกยกที่สองมิเกลเฟอร์นันเดสนะครับที่ราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์มานะครับสามฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่นี้ใกล้เคียงกันเลยนะครับชื่อมวยกระดูกมวยอยู่กับทางด้านฝ่ายแดงแน่นอนนะครับเพชรสมานสอสมานกาเมนนะครับก็ดูว่าผ่านปะทะเบอร์ดีๆมาเยอะเลยนะครับปะทะทั้งคมเพชรโชติบางแสนนะครับประจันฉายพีเคแสนชัยรณชัยตอลามิทาทางด้านฝ่ายแดงนี้ปะทะมาหมดแล้วชื่อมวยดูดีกว่านะครับแต่ว่าการเคลื่อนไหวร่างกายไม่ค่อยต่อเนื่องนะครับเพราะว่าชกชกชกหยุดหยุดร่างกายดูเป็นรองนะครับแต่ว่าเจ้าบ้านเจ้าถิ่นนะครับเพราะว่าชกอยู่สายศึกเกียรติเพชรเป็นประจำอยู่แล้วนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินดีเซลเล็กนี่กระดูกมวยเป็นรองนะครับ ปะทะกับเบอร์ดีกระพะผ่านเบอร์ดีๆเป็นรองนะครับแต่ว่าร่างกายดูดีกว่าดูได้เปรียบนะครับ แล้ววันนี้ก็มาเยือนด้วยนะครับเพราะว่าเดิมทีจะชกอยู่สายศึกเพชรยินดีนะครับวันนี้มาเยือนนะครับแต่ข่าวว่าวันนี้นะครับลูกพี่นะครับเสี่ยโบ๊ทจะมาถอดมงคลเองนะครับแล้วก็มากำกับหน้าเสือฉะนั้นหน้าเสือวันนี้หน้าเสื่อมทางด้านฝ่ายน้ำเงินดีเซลเล็กจะเป็นทีมเยือนก็จริงแต่หน้าเสือไม่น่าจะดูเป็นรองนะครับถ้าเสี่ยโบ๊ทมากำกับหน้าเสือที่มุมนะครับหน้าเสือไม่น่าจะเป็นรองร่างกายดูดีกว่าด้วยนะครับแต่ว่าชื่อมวยอาจจะดูเป็นรองนะครับแต่ผมมองว่าร่างกายดีการยืนระยะน่าจะดูดีกว่านะครับเลทหลังจากชั่งนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรสมานสอสมานกาเมนนะครับเป็นต่ออยู่ในราคา สิบเอ็ด แปด ต้นๆนำไปก่อนแน่นอนนะครับจังหวะฝีมือดีกว่านะครับทางด้านฝ่ายแดงแต่ผมอยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับดีเซลเล็กบิวเจซีนะครับรองแล้วก็ลุ้นท้ายๆนะครับถ้า บทเบียดบี้ให้ทางด้านฝ่ายแดงเพชรสมานยุบย่นเมื่อไหร่ก็น่าจะเข้าทางนะครับเพราะว่าสมานร่างกายไม่ค่อยเพชรสมานร่างกายไม่ค่อยดีนะครับชกไว้ไม่ค่อยต่อเนื่องนะครับคู่นี้ก็อยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับดีเซลเล็กบิวเจซีแล้วก็ลุ้นท้ายๆครับ เลทหลังชั่งนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงเพชรสมานเป็นต่อ สิบเอ็ดต่อแปด นะครับคู่นี้อยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินดีเซลเล็กบิวเจซีครับลุ้นท้ายๆมาสรุปทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของมวยไทยเจ็ดสีในวันนี้นะครับคู่ที่หนึ่งนะครับเลทเปิดสามสองที่ฝ่ายน้ำเงินสายลุง เอส พี กันศาสตร์แปะมินบุรีนะครับเป็นต่ออยู่ในราคาสามต่อสองนะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับสายลุง เอส พี กันศาสตร์แปะมินบุรีคู่ที่สองนะครับเลทเปิดสามสองนะครับอยู่ที่ฝ่ายแดงอำนาจเดชสิทธินายกโมดนะครับก็ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับอำนาจเดชสิทธินายกโมดนะครับต้นๆไม่พลาดหลับหล่นไปก่อนไปปลายดูหลากหลายกว่าครับและคู่ที่สามนะครับเลทเปิดห้าสี่ที่ฝ่ายแดงดากี้นกเขากมสิบเอ็ดนะครับผมอยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเลทเปิดห้าสี่อยู่ที่ดากี้ฝ่ายแดงนะครับอยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเอ็กตร้าเพชรชมพูร่างกายดีกว่าครับและคู่ที่สี่นะครับคู่เอกนำรายการนะครับเลทเปิด สิบเอ็ด แปด อยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรสมานสอสมานกาเมนนะครับจังหวะฝีมืออาวุธดูเร็วกว่ากระดูกดูดีกว่านะครับแต่อยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับดีเซลเล็กบิวเจซีดูร่างกายดูดีกว่าครับ สำหรับมวยชอบหนึ่งตัวนะครับก็มองไปที่คู่ที่หนึ่งเลยนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับสายลุง เอส พี กันศาสตร์แปะมินบุรีครับ สำหรับวันนี้นะครับก่อนที่ท่านจะนำไปลงทุนนะครับขอให้ท่านนำไปวิเคราะห์ก่อนอีกครั้งนึงนะครับเพราะว่าการลงทุนนะครับตั้งอยู่บนความเสี่ยงเพราะฉะนั้นผู้ลงทุนควรลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับถ้าอยู่ตัวดีก็บังกันเอาไว้หน่อยแต่ถ้าอยู่ตัวไม่ดีนะครับก็ขยับขยายเอาตัวรอดให้สำเร็จนะครับแล้วท่านจะมีความสุขกับการลงทุนในวันนี้อย่างที่บอกนะครับมวยชอบอาจจะไม่ใช่มวยชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสมอไปอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้นะครับขอย้ำว่ามวยชอบอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้ฉะนั้นท่านเอาไปวิเคราะห์ก่อนการลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขอพี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆกันทุกท่านเลยนะครับวันนี้เข้าตัวไหนจิ้มตัวไหนลงทุนตัวไหนก็ขอให้ถูกแล้วก็เข้ากันทุกตัวเลยนะครับรวยๆเฮงๆกันทุกท่านสุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ